กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเราแล้วนะคะ ช่วงอย่าดีแต่ปากอ่าวันนี้เช่นเคยค่ะ
แต่ปากอ่า
เราจะมีประเด็น เอส เอ็ม เอส มาถกกันวันนี้
ใช่ครับวันนี้เลยครับ
ค่ะ
เห็นด้วยหรือไม่นะครับกับการที่เด็กไทยเนี่ยจะไม่มีการบ้านอีกแล้ว
เป่า อายำซิยำซิ ว่าส่งมาที่เบอร์ไหน
สี่แปดสองครับห้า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 นะครับ
ค่ะ
ส่งมา
อ่ะ
โจอี้คือความรักที่กระชากผ่านหัวใจของผมและผมไม่อยากให้มันผ่านไปครับ
โอ้โห
โห
รัน
โอ้ย
มาวิ่งในหัวใจโจอี้ไหมคะ
โหย
พี่เต้อย่ามาอิจฉากันเลยเข้าประเด็นกันดีกว่าโจอี้นะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยดิพี่เต้
โหย โหย พี่ช็อกอยู่เลยเพราะพี่ขอบูทเครื่องก่อนโอเค
อ่ะ ให้พี่เต้เลือกก่อนของเนี้ย
ผมไม่เห็นด้วยเลยผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าจริงๆเนี่ยนะการทำการบ้านเนี่ยคือการ
โจอี้รู้แล้วแหละว่าพี่เต้ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเป็นเด็กแบบแอบทำเป็นแบบเด็กแบบเนิร์ดตั้งใจเรียนไงเลยรู้เลย
อย่าพูดอย่างนี้นะโจอี้โจอี้เป็นเด็กสอบเอ็นติดนะ
พี่เต้คือเด็กเอ็นไม่ติดใช่ไหม
<laughs> เธอ เธอเธอคือเด็กเนิร์ดเฮ้ยพี่เอ็นติดกัน
เฮ้ยแต่โจอี้ทำไมถึงเห็นด้วยก็ไม่รู้ว่าที่จะไม่มีการบ้านแล้วอ่ะ
เฮ้ยผมบอก
มันไม่ใช่ว่าการบ้านไม่ดีนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เธอถามฉันว่าเนี่ยโจอี้ทำไมเธอพูดแล้วอ่ะ
อ่าให้พี่เต้พูดก่อน
เฮ้ยเฮ้ย booster ไปเลยนี่คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมการที่ repeat การบ้านเนี่ยสำคัญมากๆคือคนเราทุกคนเนี่ยที่เราเรียนหนังสือเนี่ยเราก็อยากจะเข้าคณะที่เราอยากเข้าถูกไหม
ถูก
อย่างแรกๆเลยเนี่ยเราก็อยากจะเอ็นติดกันแหละ ถูกไหมครับเราอยากจะเข้ามหาลัยที่เราอยากเข้าได้ถูกไหมคงไม่มีใครอยากจะไปมหาลัยที่อ่ะเขาเปิดไปหมดถูกไหม
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำกันถ้าเกิดเราไม่มีการบ้านเนี่ยเราจะฝึกซ้อมทักษะในการทำและการสอบยังไงเราจะรู้เรื่องราวที่เราทำเนี่ยลึกได้ยังไงผมเนี่ยการบ้านเนี่ยครูให้เยอะจริงนะแต่ผมสอบเข้ามหาลัยคะแนนที่หนึ่งประเทศนะฮะ ถ้าเกิดไม่โกหกคะแนนที่หนึ่งจริงได้ทุนด้วยแต่ไม่กล้ารับ
โกหก นี่ ฝนตกนะฝนตกนะ
แต่ไม่แต่ไม่กล้ารับเพราะกลัวทุนได้ยก
เนี่ยเนี่ยคนเราพอโกหกมันก็จะตื้นตันพอโกหกมันก็จะตื้นตันในตัวเองพูดอะไรก็ไม่ถูกลิ้นมันก็จะพันกัน
เฮ้ย พูดจริงๆ ผมสอบเข้าคะแนนที่หนึ่งครับมมหิดลฮะ
โอ
ผมไม่ได้พูดเล่นฮะแต่ผม
้ ในคณะอะไรคะ
ได้ทุนด้วย
ประกาศโลกไป
ธุรกิจดนตรีฮะ
โอ้
Music Business คะแนนเข้าที่หนึ่งครับรุ่นนั้น
สุดยอดสุดยอดแล้วทำไมถึงไม่เอานะ
มันกลัวโดนยึดทุนคืนอาย
โอ้มันเป็นอะไรที่แบบเป็นเหตุผลที่ตลกมากเลยเนาะแต่ว่ายังไม่ต้องไปเรื่องไปเรื่องพี่เต้นะเพราะว่าเราเถียงกันว่า
โอเคโอเค อืม
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยที่เด็กไทยจะไม่มีการบ้านแล้ว
อ่ะ
อืมโจอี้ไม่ได้ว่าการบ้านเนี่ยไม่ดีนะคะแต่บางทีเนี่ยมันเยอะไปแล้วที่สำคัญเนี่ย เด็กเนี่ยนะคะไม่ได้ทำการบ้านด้วยตัวเองค่ะลอกเพื่อนตอนเช้าเคยเป็นไหมแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกแกทำยังเอามาดิฉันลอกมั่งอย่างเงี้ย
ขี้เกียจมากนะครับ
แล้วไม่ไม่ใช่อะไรนะคะคุณผู้ชมมันทำให้เด็กเนี่ยตีกันนะคะตีกันเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เต้เพราะว่าเพื่อนคนนี้ไม่ให้ลอกแล้วเพื่อนคนนี้ที่หนึ่งของห้องแล้วโจไปยืม
ขี้เกียจมาก อืม
ชื่อบัวขาว
โอ้โหชื่อเพื่อน
แล้วแบบ มันเป็นนามสมมุติแบบ
ถ้าทางเนี้ยเรียนเก่งมากน้องบัวขาว
ไม่ใช่ก็คือเป็นนามสมมุติแบบบัวบัวเรายืมลอกการบ้านหน่อยสิ
อืม
ทำหน้าอย่างนี้ด้วยนะดันแว่นหนึ่งที เรายังไม่ได้ทำเลย
แต่จริงๆมีส่งละ
วางโต๊ะครูคนแรกว่าไง
จริงๆพี่เกลียดมากนะคนพวกเนี้ย
เป็นไงการมีการบ้านนะคะทำให้เพื่อนเนี่ยเกิดความแตกแยกกันในกันในห้องเรียนนะพี่เต้คือไม่ได้ว่าการบ้านไม่ดีเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าการบ้านเนี่ยบางทีมันเยอะไปทำไม่ทันครูคนนึงเนี่ยให้ทีละเล็กแต่วันหนึ่งเรียนหกวิชาค่ะล่อไปหก
นี่
การบ้าน
มันคือสีสันของชีวิตครับนี่บอกให้
ยังไงยังไง
คือผมเนี่ย
การ์ตูนตอนเย็นก็ไม่ได้ดูข่าวภาคค่ำก็ไม่ได้ดูอย่างแบบเอ็มไทยข่าวภาค
ผมเนี่ย <laughs> ถาม เมื่อกี้ผมโดนถามหรือเปล่า
Mthai ข่าวภาคซ่าอย่างนี้นะคะเป็นเวลาที่น้องๆกำลังแบบหัวฟูกันเลยการบ้านวิชาแรกไหนจะอังกฤษแบบอังกฤษอะไรอย่างนี้
ฮะ หูแว่วใช่ไหม
เป็นไงเขาอยากดูรายการเราอ่ะแล้วเขาไม่ได้ดูเพราะต้องทำการบ้านอ่ะพี่เต้
แล้ว
เอาจ่อยเลย
แล้วมาบอกผมก่อนเข้ารายการพี่นิวไม่ยอมเถียงหนูเลย นิวครับผมเข้าใจแล้วนะฮะ
ไม่ได้นินทาพี่นิวพี่เต้เดี๋ยวพี่นิวดูอยู่แล้วเข้าใจผิด
หยุด นี่คืองี้ ผมเนี่ยคือนักเรียนคนนั้นนะผมคือคนที่ให้เพื่อนลอกการบ้านนี่พูดจริงๆไม่ล้อเล่น
เอาอีกแล้วอวยตัวเองอีกแล้ว
อ่ะ จริงๆแต่ว่าแต่ไม่โปรดิวเซอร์ไม่เชื่อบอกหน้าตาอย่างหน้าตาอย่างนี้ไม่เชื่อไม่คือจริงๆ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย อ่า
ผมพูดจริงๆตอนนั้นเนี่ยผมเป็นเด็กอ้วนคนหนึ่งใส่แว่นตาและตั้งใจเรียนหนังสือมาก
อ๋อบัวขาวเป็นแฟนบัวขาว
ๆถูกต้องนะททีนี้เนี่ยการที่แบบเฮ้ยวันนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นประโยชน์มากเวลารวมรุ่นกันเนี่ยนะเพื่อนแบบเฮ้ยจำได้ไอ้เต้เนี่ยอ่ามันให้ยืมลอกการบ้านมีอะไรช่วยเหลือเฮ้ยมีอะไรช่วยมันบอกเลยนะเว้ยมีอะไรบอกเลยบอกเลยเฮ้ย
อืม โอ้ โอ้โห หล่อมาก
มัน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 เป็นแบบ
หล่อมากๆเลยเท่สุดๆเลยพี่เต้
เออ ถูกต้องมันมันเป็นมันจะไปคิดอะไรมากมันฝึกการช่วยเหลือคนที่เก่งก็ต้องช่วยคนที่อ่อนแอ
โอ้ย โอ้โหแบบ สาวนี่กรีดร้องเลยนะด้วยความชื่นชม
ถูกไหม ถูกต้องครับ ถูกต้องฮะ
สรรเสริญแบบเบาๆ
ถูก
กรีดร้องเลย
ถูกมากไปกว่านั้นเนี่ยนะถ้าเกิดไม่มีไม่มีการบ้านจะเอาเวลาว่างไปทำอะไร
นั่นไงเนี่ยมันทำให้เด็กเนี่ยอย่างพี่เต้เนี่ยเป็นคนไม่มีความคิดสร้างสรรค์เลยไม่รู้คิดดูนะคะคุณผู้ชมคิดดูนะคะว่าคนเราอ่ะจะทึ่มถึงขนาดว่าไม่ไม่รู้ว่าจะเอาเวลาไปทำอะไรได้ยังไงอ่ะเนี่ย
เออ โอ้โห โอ้โห พูด
มันเป็นเนี่ยมันเป็นเหตุผลของการที่ไม่ควรมีการบ้านแล้วเพราะเด็กมันคิดไม่ออก
พูด พูดอย่างนี้ถ้า
ว่าจะ พี่เต้ฟังก่อนเมื่อกี้ให้พูดไปตั้งเยอะแล้วนะ
เฮ้ยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเหรอ
ตาน้องพูดอันเนี้ยตาน้องพูดเมื่อกี้โปรดิวเซอร์บอกนี่นี่โจอี้แล้วอย่างนี้
ไม่เห็นอะไรเลยโปรดิวเซอร์นั่งขำ
ฟังให้จบปะล่ะเนี่ยเดี๋ยวนี้นะคะเขาจะมีแบบสารสารคดี บี บี ซี ที่ออกมาทำแบบ สามพัน ล้านอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กไปเปิดดูว่าเออช้างว่ายน้ำได้นะเด็กไม่เคยรู้เห็นไหมเพราะมัวแต่แบบข้อหนึ่งจะลอกใครข้อสองลอกใครดีอย่างนี้เป็นไงสารคดีไม่ได้ดูนะคะทั้งตั้งแต่โจอี้เกิดออกมาเนี่ยบอกได้คำเดียววิชาที่ชอบมากที่สุดคือวิชาการเกษตรที่แบบโอ้โหเป็นไงอึ้งกันเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาให้ปลูกถั่วงอก
โอ้ ปลูกถั่วงอกขายแล้วทุกวันนี้
พี่เต้เพราะว่าเขาให้เพาะพันธุ์ถั่วงอกในกระดาษโฟมเล็กๆแล้วมีกระดาษชูวางอ่าหลายคนระลึกชาติได้แล้วจำได้แล้วว่าเคยทำเนี่ยค่ะมันเป็นการบ้านที่แบบสร้างสรรค์เข้าใจไหมพี่เต้อ่ะเจอช็อตนี้ <laughs>
เผื่อจะหยุดพูดบ้างนะ เผื่อจะหยุดพูด
อันนี้ของจริงนะ
ของจริงไม่ไหวตามดีกว่านะ
อ่ะ
เฮ้ยจะพูดบ้างแล้ว
โอเค ต่อ
คำเลยนั่งนะโปรดิวเซอร์ไม่ช่วยอะไรเลยไม่ยกป้ายบอกเลยว่าต้องพูดยังไงบ้างคำอย่างเดียว
เอาเร็ว
ดูถูกอย่างเดียวเลยเหลือกี่นาทีเขียนมาเลยเร็ว
เร็ว อย่าเพิ่งโจอี้ต่อกันนิดนึงนะคะหลังจากที่เราได้ดูสารคดี
ฮะ ฮะ
หลังจากที่ดูสารคดี บี บี ซี แล้วเนี่ยเรายังได้เล่นออกกำลังกายเป็นไงเล่นกีฬาเคยเห็นไหมที่แบบนักเรียนแบบเนิร์ดอะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะแบกหนังสือหนักตัวเป็นกุ้งอย่างนี้เลยเวลามองเรียนเคยเห็นไหมเป็นอย่างเงี้ย เป็นกุ้งอย่างเงี้ยอ๋อกล้ามเนื้ออ่อนแรงเพราะไม่ได้เล่นกีฬาหลังเลิกเรียนมัวแต่อ่านหนังสือสายตาสั้นเปิด
พอเลยบอกเลยถึงผมจะเป็นนักเรียนที่เรียนดีแต่เชื่อไหมผมติดทีมเยาวชนแบดมินตันประเทศไทยนะครับ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
ผู้ชายคนนี้
ผม
มีตรงไหนไหมที่ไม่ดีใครยังไม่มีแฟนนะคะเต้บูสเตอร์ค่ะบอกเบอร์โทรไป
ศูนย์แปดเจ็ด <laughs> เบอร์จังสวยเลยเนยพูดจริงๆมันไม่เกี่ยวกันที่สำคัญที่สุดนะโอ้เหลือห้าทีผมพูดผมจะไม่ปล่อยให้โจอี้พูดแล้วจริงๆเนี่ยโจอี้บอกว่าเฮ้ยจริงๆเมื่อกี้เนี่ยผมก็เห็นด้วยนะไอ้กพอเนี่ยการปลูกถั่วงอกปลูกเกษตรเนี่ยการ
อืม เออ น้องมีเหตุผลทั้งนั้นแหละแล้วก็ไม่ได้ยกอวดอ้างตัวเองอะไรเลยเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
หยุดพอ พอ พอ พอโปรดิวเซอร์ห้ามแล้วเห็นไหมฮะ
อ่ะต่อสิต่อ
ถ้าเกิดไม่เลิกพูดพี่จะให้เงินเดือนพี่เลยนะเนี่ย งงอะดิเจ้าใช่ไหมไม่ไม่ให้เว้ยเดี๋ยวต่อพอแล้วซาวอะไม่ได้พูดเลยนะอืม
เออ เอาพูดดิพูดเร็วๆ
อืม ลืมแล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนเอาต่อต่อคืองี้คือวันนี้เนี่ยทุกวันที่พี่ทำงานอยู่วันนี้เนี่ยพี่ทำหลายๆอย่างมากเลยไอ้เรื่องธุรกิจทั้งหมดเนี่ยการคำนวณตัวเลขนะการทำงานขององค์กรหรือทางทางการทำอะไรสักทุกอย่างเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคือจริงๆเราอาจจะงงเฮ้ยเวลาทำงานกับบริษัททำงานองค์กรเนี่ยคุยกันยังไงจริงๆแล้วเป็นงานกลุ่มเวลาทำงานกลุ่มกับเพื่อนเลยหรือว่าเวลาที่คุยเรื่องธุรกิจเนี่ยอยากจะแบบเสนอโครงการครูไม่ใช่เหรอครับเวลาที่เราเสนอโครงโครงการของเราเวลาที่เราทำงานกลุ่มกับเพื่อนมันต้องเสนอครูถูกไหมทำ
อ่ะ อืม
PowerPoint เสนอครูถูกไหม
เสนอครูเลยนะครูในคลองน้ำอ่ะนะ
หืม โจอี้
ต่อต่อต่อ
โจอี้
ไม่แกล้งเราก็ได้อ่ะเร็ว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 
โจอี้
เร็วเร็วสิ
เฮ้ยโดนรังแกว่ะโดนรังแกว่ะ
เสนอครู
เอส เอสก็ไม่ช่วยเลยพยายามจะอ่านหลายทีแล้วไม่มีแฟนคลับเลยโจอี้กระชากใจอย่างเดียวเลย
เสนอครูแล้วยังไง เร็ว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 
ฮะ คือลืม
เสนอครูอ่าทำงานเป็นกลุ่ม
เสนอครูอ่ะถูกต้องไหมเราเราได้ฝึกการที่แบบเฮ้ยเราต้อง present ยังไงนะดูว่าเฮ้ยผู้ ทบทวนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนประเด็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคือเนี่ยเราได้แบบเฮ้ยเสนอครูว่าเป็นยังไงว่าเอ้ยเรามีโครงการทำแบบนี้ผลประโยชน์ได้อะไรนะฝึกการทำงานกับเพื่อนถ้าเกิดไม่ฝึกเวลาเรียนแล้วฝึกที่ใครฝึกกับใคร
อ่า อ่า อ๋อเกี่ยวยังไงกับการบ้านฮึ
แล้วการแล้วการ นี่ไงกำลังจะบอกแล้วการบ้านเนี่ยมันสำคัญตรงไหนวันหนึ่งที่เราไม่รู้เนี่ยเราถามใครเราถามผู้ปกครองถามคุณพ่อคุณแม่ถูกป่ะ
ไหนบอกสิ อ๋อ
มันจะได้มี part ที่คุณพ่อคุณแม่นั่งสอนเราเมื่อก่อนในที่ประจำ
อ๋อ มีเหตุผล
เออพี่
ถือว่ามีเหตุผลเชียวแหละอืม
ถูกไหมเวลาเราปลูกถั่วงอกเราถามแม่แม่ปลูกไงแม่บอกเฮ้ยไปถามอีพอง อีผ่องเป็นคนใช้พม่าแม่ไม่รู้อ่ะเราได้คุยกับแม่เราถูกไหม
อ๋อ แล้วก็ได้คุยกับผ่องด้วย
ถูก
อ๋อ
ถูกอืมหรือว่า
โอเคโอเคได้เรียนภาษาต่างประเทศอีกต่างหาก
ถูกต้องถูกไหมเห็นไหมเวลาที่เราอยู่กับพ่อเราเวลาเราทำการบ้านไม่ได้เราถามพ่อพ่อครับเนี่ยตัวเลขเนี่ยทำยังไงทำให้เป็นเลยการคำหนา
อืม อ่ะแล้วไงต่อ โจเคย เคยเจอนะพ่อบอกนานแล้วลูกจำไม่ได้อย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่พ่อพี่
เราเสื่อมศรัทธาในตัวพ่อนิดหน่อยนะเพราะตอนนั้นเลขประถมหก
นั่น นั่นพ่อโจไม่ใช่พ่อพี่พ่อพี่เนี่ยนะนั่งอ่าน
พ่อโจโจก็ acting ไปงั้นแหละแหมพ่อโจมีความรู้
พี่ไม่อยากรู้โจ
อ่ะรอรอ
พี่ไม่ได้อยากรู้เรื่องของโจอี้เลย
อ่าอ่าโอ้ย
พี่อยากชนะอืม
เอาเร็ว
ทีนี้เนี่ยพ่อ
นี่พูดเยอะแล้วนะเนี่ย
พี่จะพูดโจอี้
อ่ะต่อต่อแล้วที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม
<laughs> ทีนี้ อืมนั่นนั่น
เวลาที่เรา
ดูดู
เวลาที่มีการบ้านนะ crossword ก็ไม่ได้เล่นเป็นไงแบบเกมที่แบบเกมเศรษฐีนับเงินไม่ได้เล่นความจำสั้นโฟกัส
เอ้ย แล้วจะเขียนทำไมจะเขียนบอกเขาทำไมทำการบ้านทำการบ้านนอนดึกอีกดู
แล้วนอนดึกนั่นไง
เขียนบอกกันอีกยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้ ไม่ได้เขียนบอกอันนี้
พูดอะไรพูดยังพูดแล้วยังเขียนมามั่งดิฮะเอาเปรียบกันจังเลยเป็นผู้หญิงสวยแล้วยังไงวันนี้แพ้วันนี้แพ้เลยใช่ไหมเนี่ยแพ้เลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยพี่เต้ เบาๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะจะพังละเอาเป็นว่านะคือหมายความ
พี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหว เอาสรุปให้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ยังยังยังไม่สรุปน้องยังชนะอยู่คือเวลาทำการบ้านเนี่ยเด็กจะเคยชินกับคำสั่งพี่เต้รู้ไหมเวลาไม่สั่งอ้าวไม่เอาวิ่งนอนเดินอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีการบ้านเนี่ยมันจะเป็นออเดอร์ไงเข้าใจปะเด็กจะชินเด็กจะคิดเองไม่ได้จะขาดความสร้างสรรค์นี่โจแบบคุยกับนักจิตวิทยาของอเมริกันเลยนะเป็นชาวอเมริกันเลยนะเขาบอก
อะไรเนี่ย พี่ take course ครับจิตวิทยา
มา
psychology เกี่ยวกับจิตปรึกษาครับ take course ที่อเมริกาครับ
เอาอีกแล้ว
test มาหกเดือน อะไรบอกพี่มา
เป็นไง คือยังไง
เขาเวลาจะหมดแล้วด้วยไงเพิ่งเริ่มพูดไง
คือไม่ใช่ก็จะบอกว่าคือบอกว่าเด็กเนี่ยจะเคยชินกับคำสั่งเท่านั้นเองคือถ้าสมมติว่าเออไม่ไม่ไม่จำกัดว่าเออเย็นนี้ต้องทำการบ้านนะต้องทำอะไรบ้างนะเด็กจะคิดเองแล้วอ๋อหากิจกรรมทำวันนี้ตอนเย็นเล่นกีฬาเล่นกีฬาสักชั่วโมงนึงอ่ะต่อไปเล่น
เพิ่งเริ่มพูดไง
crossword นะต่อไปทำอะไรดีช่วยคุณแม่ล้างรถช่วยคุณพ่อถูบ้านเป็นไง
ชิว โอเคครับคืออย่างนี้ครับการที่แบบว่าสั่งคำสั่งเด็กเนี่ยถ้าเกิดเราบอกถูกถูกที่เนี่ยถูกเวลาถูกพฤติกรรมในการบอกให้เด็กว่าเราทำแล้วเราได้อะไรเนี่ยนะครับเด็กคนนั้นเนี่ยจะได้ทั้งวิธีการคิดที่เป็นระบบหนึ่ง สองได้วิธีการคิดที่สร้างสรรค์เพราะการบ้านเนี่ยไม่ได้เป็นวิธีการทำเดียวถึงจะได้ผลลัพธ์ถูกไหมฮะ
พี่เต้ทำไมเอาเอาหัวข้อของโจมามาแปลความคิดตัวเองออกไป
แล้วฝึกแล้วฝึก แล้วฝึกด้วย
มาแตกความคิดตัวเองออกไป
แล้วฝึกวินัยด้วยฝึกวินัยฝึกการทำงานร่วมกับสังคมด้วยนะฮะซึ่งการบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ
มันผิด อ๋อ คือโจไม่ได้บอกไงว่าการบ้านมันไม่ดีไงมาอ่าน
ถูกต้อง
เอส เอ็ม เอส กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> มีซาวมวยนะ
ดู ดู ดูซิดูซิ
อ้าว เอส เอ็ม เอส หายหมดเลย
เห็นด้วยมากๆกับพี่เต้ครับไอริสบอกว่าเห็นด้วยมากๆการบ้านต้องมีการบ้านต้องมีเพราะว่าเยาวชนประเทศไทยนั้นสำคัญจริงๆ
ไอริสตุนซ่า พี่เต้ โกหกแม้กระทั่ง เอส เอ็ม เอส ที่มันลอยอยู่ต่อหน้าต่อตาโจเนี่ย
ข้าวหอม ข้าว
มันหมายความว่ายังไง
โจโจสายตาไม่ดีพี่รู้ว่าอ่านไม่ออกอย่ามาเนียนแฟรงค์เนี่ยแฟรงค์โอ้คุณแฟรงค์บอกมาเลย
ดีแฟรงค์ ใจน้องอาย คุณเรนโบว์คิสนะคะโจอี้ต้อนรับทุกคนเลยค่ะ
คุณแฟรงค์บอกมา อ่านออกอ่ะเนี่ย
อืม หนวดดำด้วย ตูน เอ็ม ยู เอ เอ ขอบคุณนะคะที่ทักทายเข้ามานะคะ
เอาไหนบอกสายตาสั้นไงอ่ะ
อ่ะ อย่าเพิ่ง มีน
มีหน่าดีแล้วครับ
เป็นไง
มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
เป็นไง
ผมเชื่อพี่เต้สู้ๆ